โอเค เอานะครับ สวัสดีครับผมกาโพผม newzkung กับเกม panacea ใน part ที่2นะครับ ก็มาต่อกันเลยกับแกรี่ <laughs> แกรี่เหมือนแกรี่เลย <laughs> แต่ไม่ใช่นะจ๊ะ แล้วก็เรามาติดอยู่กับ End ที่ game over ตรงนี้ใช่ไหม ยังไม่โทรก็ได้วะ นอนได้ไหม นอนก็ไม่ได้ใช่ไหม เอาไงดีวะ งั้นควรทำอะไรดีล่ะ ออกจากบ้านได้ไหม <laughs> ต้องหาวิธีไปต่อ ซึ่งไม่รู้ไปต่อยังไงอ่ะ เปิดไฟได้ด้วย โอเค เราทำไงต่อดี ใส่รองเท้ากลับออกจากบ้านได้ไหม <laughs> บทไม่มาทีเดียว ออกก็ไม่ได้ แต่เปิดไฟได้แล้ว ต้องมีอะไรให้ทำสิ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ส่องกระจกดูตัวเองได้ไหม อยากเห็นหน้าตัวเองครั้งนึงอ่ะ เห็นหน้าแกรี่ครั้งนึงอ่ะ ไม่ แกรี่หายไปแล้ว Hi-Fi System เหมือนเดิมเลยอ่ะ เอ แล้วให้ฉันทำอะไร ฉันก็ไม่เข้าใจ <laughs> น้ำเปิดอยู่เลย วอด อ้าวค้าง อ๋อ โอเค โอเค ไม่ทำอะไรวะ ต้องเปิดไฟก่อนแล้วโทรศัพท์ก็ได้แล้ว <laughs> What เฮ้ย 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 what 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 เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อย่านะ เฮ้ย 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 อะไรวะ มันอยู่ในห้องน้ำแล้วใช่ไหมเนี่ย ฉันคิดว่าฉันได้ยินเสียงมันนะ โอ้ เออเออ มันอยู่ในห้องน้ำแล้วเหรอ โอเค ล็อก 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 มันล็อกแล้ว คิดว่าฉันปลอดภัยแล้วสินะเนี่ย โอ้ เมื่อกี้ไม่อะไรอ่ะ ฉันก็โทรได้แล้วสินะเนี่ย หรือไม่ก็นอนจนกว่าจะถึงวันพรุ่งนี้ดีล่ะ เอ๊ะ ถ้าเกิดโทรแล้วมันจะเหมือนกับ part ที่แล้วปะ ที่ตายอ่ะ ไม่รู้สิ จะเอาไงดีแกรี่ ถามอีฟดีไหม อีฟจ๋า อีฟว่าไงครับ เปิดไฟได้ไหม โอเค อุ้ย ต้องรอเวลาให้ไฟมาทำงานใช่ไหมเนี่ย เหมือนจริงไปนะบางที โอเค โอเค โทรก่อนก็ได้ เบอร์โทรคือ 384744 โทรทำไมเหรอจ๊ะ หวัดดี ฉันเอง โคบายาชิ ก็แบบว่า นะ Stuff on the floor มีบางอย่างอยู่ที่พื้นน่ะ มันแปลกๆมากเลย อย่างนั้นหรือ แล้วมีอะไรอีกหรือเปล่าล่ะ ก็ไม่เชิงนะ แต่ว่า ขอบคุณที่โทรมานะ พวกเราจะจดโน้ตไว้แล้วกันนะ อ้าว บอกแค่นี้เหรอวะ อ่าฮะคือเราพูดได้แค่นี้ใช่ไหม งั้นเอางั้นก็ได้อ่ะงั้นก็ปิดไฟนอนแล้วกันนะครับ ช่างมันช่างมันเราจะไม่พูดเรื่องผีแล้ววะ เฮ้ย โอ้ช่างเถอะ นอนยัง What the เฮ้ย ฉันอยู่ไหนที่กันแน่หวัดดีที่เห็นหน้าแกรี่แล้วหวัดดี แกรี่ชัดๆเลยแต่เมคขึ้นเยอะเลย นะอลันโคบายาชิจำชื่อไว้ What the ที่ไหนเนี่ยโอ้เอ๊ะ What the อะไรอะ ล็อกเกอร์มีในของที่ เธอเช็คล็อกเกอร์ไว้ที่จะหาของที่ใช้ได้ เธอเจอ ยาบางอย่างเป็นยาน้ำนะ Medicine Drink ยาน้ำ อ่าฮะ A letter new revitalizing type of เป็นยาประเภทหนึ่งนะครับ ที่รสชาติขมนิดหน่อยนะ อ่าฮะ ตัวนี้นะ crowbar เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะชะแลงอ่าฮะ item เยอะเลยอ่ะ มีโน้ตอยู่ด้วย อ๋อข้างในไม่ใช่โน้ตข้างในไม่มีอะไร nothing inside ไม่ใช่โน้ตจ้ะ โอเค อ่าฮะมี crowbar ครับ open thing เปิดให้เปิดสิ่งของบางทีอาจจะใช้ป้องกันตัวก็ได้นะ อ่าฮะ อ๋อเพิ่มเลือด HP 2ฮะ HP 2คืออะไร อ๋อคือเราใกล้สายบนอ๋อคือ ตอนมี HP 5ใช่ไหมเหมือนเกมอีฟปะ เออว่ะ อือหือ What the เฮ้ย เข้ามาได้ไง เขาออกไม่ได้ด้วยเอ๋ เฮ้ยเข้าออกไม่ได้ด้วยนะเกิดอะไรขึ้นเราไปเนี่ย ข้างในจะมี What the อะไรอ่ะเรานั่นตัวอะไรอ่ะ What the ฮะสาวน้อยเหรอ เธอเหมือนเป็นอย่างนั้นนะแต่ มันเป็นไปไม่ได้นะ เอ๋สาวน้อยเหรอจ๊ะ กลับไม่ได้แล้วนะ ชีวิตโหดร้ายนี่เขียวๆนี่คืออะไรอ่ะ รู้สึกเหมือนในเกมนั่นน่ะเกม <laughs> คอปตี้นักเขียวๆอ่ะหาของที่ใช้ได้ซิมีอะไรบ้างไหมไม่มี ตู้นี้ล่ะ ฮัลโหลไม่มีอะไรเลย แล้วล็อกหมดเลยเหรอจ๊ะฮัลโหล มีลายเขียวๆ What the อะไรเนี่ยว้า ตกใจ อ๋อนี่นายใช้ crowbar ในการตีมันเหรอเนี่ย บอกกันก่อนสิว่าจะตีมีรอยเลือด What the เฮ้ยอะไรวะ What the fuck จู่มันก็แดงอ่ะ What the เริ่มหลอนจริงมาจริงจังแล้ว เริ่มจริงจังแล้วเกมนี้ What the แดง นี่อะไรเนี่ยโอ้ What the fuck is this ว้าวทำลายก็ไม่บอกแม่โจ้อันนี้ก้อนอะไรเนี่ยมีก้อนหินบังอยู่ด้วย หมูแสงสีเกมนี้แม่งใช้ได้เลยอะ ไหวอยู่ไหวอยู่ไปต่อได้ แดงมากเลยครัช What is this นี่มันอะไรเนี่ยครัช What the แล้วหนึ่งอ่ะ กินยาเดี๋ยวนี้เพิ่มเลือดโอ้เพิ่มมา2เองเหรอวะ ว่าเด้ กดแล้วได้อะไรวะ ไอ้เหลืองๆนี่ห้ามโดนใช่ปะ ไม่รู้อ่ะ ผมไม่แน่ใจเลยว่ามันกดแล้วมันสัญญาณมันหาย เหมือนมีสัญญาณอะไรบางทางอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย ไม่ค่อยแน่ใจว่ะแต่เมื่อกี้เกือบตายแล้วอ่ะ โอเช horrendous แปลว่าน่ากลัวนะครับส่วน stench แปลว่ากลิ่นเหม็นนะจ๊ะก็เป็นกลิ่นที่น่าสยดสยองมากเลย กลิ่นอะไรเนี่ยจะตายไหมเนี่ย ไอ้แดงๆนั่นคืออะไรโอ้ลืมไปเหลืองๆเหยียบไม่ได้ โอ้ตายห่านแป๊บอะไรแดงๆนี่คืออะไร What the เสียงดังเนี่ย นี่มัน เหมือน carcass ขนาดใหญ่ คืออะไร CARCASS ซากศพวะเหมือนซากอะไรบางอย่างนะเนี่ย แต่มันเละเป็นชิ้นๆเลยแล้วก็มันก็ไม่สมบูรณ์ด้วยอ่ะฉันไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะ มีบางอย่างที่ พิเศษอยู่นะระหว่างชุดระหว่างผ้าพวกเนี้ย ให้เอื้อมไหมหรอวอด มันเหมือน ID card นะ เหมือนจะใช้เป็นคีย์การ์ดได้ คุณได้คีย์การ์ด นี่คือใครกันแน่เหรอ เอ๋มีหน้าตาไหม ID card from near lab B2 ID card ที่ได้จาก ต้นไอซากศพนี้ที่อยู่ใกล้ lab B2 ชื่อโจนาธานดานเดนเซนมั้งอ่านในกระทั่ง ID 000199608อ่าฮะสีเหลืองๆอย่าเหยียบนะครับเหยียบแล้วเดี๋ยวเลือดหมด จะหมดตัวอยู่แล้วเนี่ยแล้วนี่อะไรวะมีก้อนหินวะ เหมือนเป็นเห็ดบางอย่างแปลกๆนะเนี่ย ฉันหยิบ ฉันจับมันขยับมันไม่ได้เลยอ่ะ ขยับไม่ได้เลยนะครับอ่าฮะ โอเคไปต่อนะวอตเดอร์ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เลือดเป็นสีแล้วเว้ยโอเคเลือดใช้ได้อยู่ เป็นสีได้ไงวะ วอทำไมมันเลือดเพิ่มขึ้นวะ มีของใช้ได้ไหมฮัลโหล ได้ถุงมือทำงาน Work glove อ่ะ simple but sturdy working glove to put object out of the way เอาไว้ผลักสิ่งของให้ออกไปได้ ต้องใส่ด้วยเหรอวะไม่ใส่แล้วผลักไม่ได้ใช่ไหม เลิศอ่ะ เอาเถอะช่างมันก่อนแล้วกันนะครับก็ ไปดูอีกตู้นึงซิว่ามีอะไรบ้างตู้นี้ฮัลโหล เจอยาอีกแล้วโอเคโดมาดื่มไหมครับว่าเด้อ เปิดได้ก็ไม่บอกเปิดแล้วไฟเปิดด้วยว่าเด้อฮัลโหลคอมพิวเตอร์เปิดได้ด้วยโอเค ฮัลโหลแล้วไงคอมพิวเตอร์เหมือน terminal คอมพิวเตอร์หลักปะ มันทำงานได้อยู่นะ มีตัวเช็ค ไฟล์สำคัญตัวเช็คไฟล์ล่าสุด โน้ตล่าสุด ตัวเช็คข้อมูลในเมลอ่ะไฟล์สำคัญ fungus ไอเชื้อราปะ analysis ข้อมูลการวิเคราะห์เชื้อราเข้าไม่ได้ ต้อง access ที่ lab B1 ก่อนถึงจะเข้าได้อ่ะฮะข้อมูลสำคัญเกินไป Project Dosila ไม่ได้อ่ะฮะ โน้ตล่าสุด ข้อความถึง พนักงานทุกคน มีการแพร่เชื้อราอยู่ในที่นี่เหรอ เป็นหัวข้อที่เราพูดกันมากกว่าสปีชีส์นี้ ไม่เป็นที่รู้จักนะแล้วก็อาจจะเกิด ผลกระทบเกิดภูมิแพ้ได้อ่ะ ปัญหาพวกนี้ยัง กำลังแก้อยู่นะ รายละเอียดของรายงานก็ ต้องมันสำคัญอยู่นะต้องค่อยๆใจเย็นๆหาข้อมูลต่อไปนะ อีเมล message joe@cyi swap card เหรอคืออะไรวะหวัดดีแม็ก แบบว่าฉัน I like to take the ฉันอาจจะ เดินผ่านทางลับทาง shortcut ก็คือทางลับก็คือทางสั้นๆนะครับ ทางลัดลัดอะไม่ใช่ลับทางลัดนะครับ จาก parking lot ลานจอดรถที่ lab B3 วันนี้ฉันก็เลยอยากจะขอเปลี่ยน ID card กับเธอหน่อยนะโอเคป่ะจากโจ โจคือโจนาธานวะ เอ๊ะโจอะไรนะ เนี่ยโจนาธานคนนี้ปะคนเดียวกันปะหรือเปล่าวะ ช่างเถอะ จุด save นี่นะ คือเกมนี้ผมว่ามันน่าจะ คิดว่าคงจะตัด save นี้ไปนะแต่ว่าพอดียังทำไม่เสร็จหรือเปล่าเลยก็เลยยังไม่ได้ตัดนะกลายเป็นว่ามี save ทั้งตรงที่เป็นจุด save แล้วก็ ในเมนูก็มี save ด้วยแปลกดี มีเอกสารเล็กน้อยแล้วก็โน้ตอยู่ตรงนี้ด้วย มีชื่อเขียนว่าแม็กซิมิเลียนแอนเดอร์สันเฮ้ ใครเนี่ยรู้สึกเนื้อเรื่องมาเต็ม part นี้มากเลย เยอะไปนะบางที what the hello มันติดอยู่ฝั่งนึงไปต่อไม่ได้อ่าฮะ เราเปิดไฟตรงนี้แล้วน่าจะไปทางนี้ต่อได้ปะ what the ดอกไม้สีม่วงนั่นคือดอกไม้ปะ อาจจะไม่ใช่ดอกไม้ก็ได้ช่างมันเถอะนะWhat the ผลักได้ด้วยอ๋อมีถุงมือแล้วนี่นะ อ๋อผลักนี้นี่เองอย่างนี้นี่เองผู้นี้นี่เอง โอเค ปริศนากับ puzzle ผัก เย่ เจ๋งเจ๋งเจ๋งกันนี้เจ๋งว่ะใช้ได้ใช้ได้ What the อันนี้ซากศพใครอีกเนี่ย เอ๋ What is this hello คุยได้ปะคุยไม่ได้โอเคไปต่อนะครับ นี่อะไรเนี่ยมีเหมือนเครื่องกดยานะ ต้องมีเหรียญใส่เข้าไปเฮ้ เกมนี้จะแปลกไปแล้วนะ ที่เรามาที่นี่ได้ไงเนี่ยหวัดดีโจ FYI คืออะไรวะ ฉัน เปลี่ยนรหัสใหม่แล้วนะสำหรับแลบเนี้ย ID number ของเธอเพราะว่า because of unusual circumstance ฮะ เปลี่ยนรหัสใหม่ละ รหัสเราคืออะไรอ๋อคือรหัสไอ้นี่ปะ มันคือรหัสไอ้นี่ปะ1996ไม่ใช่นี่นะ มั่วได้ไหม ตุ่มวอดผิดก็ไม่บอก ผิดก็ไม่บอก ผิดก็ไม่บอกผิดไม่ได้ก็ไม่บอก นั่นตัวอะไรอ่ะ นี่ลิฟต์หรือเปล่าล่ะ เดี๋ยวมันตามมาเปล่าวะ เฮ้ยผิดก็ไม่บอกผิดได้ก็ไม่บอก ตกใจหมดเลย ใส่ไปให้หมดตืดนานกูว่าแล้วเดี๋ยวนะ เลือดผมลดไหมไม่ลดโอเคงั้นกดมั่วๆไปหมด3อันเลยแล้วกันนะ บายเห็ดอีกแล้วอ่ะ What the เดี๋ยวนะ เอาเฮ้ย เอ้ยมันกลิ่นมันแรงมากเลยนะเนี่ยเหมือนกลิ่นเนื้อเน่าเลยอ่ะ ห้องนี้ มีซากอะไรอีกแล้วเนี่ย ซากศพอีกแล้วอ่ะ หรือไม่ก็อีกชิ้นส่วนหนึ่งกันแน่นะ เท่าที่ดูแล้ว ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่สดแค่ไหนกันแน่นะ อย่างนี้ก็ตามมีบางอย่าง ส่องแสงสว่างอยู่ระหว่างเสื้อผ้านี้ด้วย เอื้อมไปอีกแล้วเหรอ ไอดีการ์ดอีกแล้วอ่ะโอเค อ่าฮะ หวังว่า จะไม่ใช่คนนะแต่ว่า <laughs> ก็คงใช่ใช่ไหมล่ะ มีเชื้อราเติบโตมาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อือฮึ ดูดีๆแล้วมีเหรียญอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ เอื้อมไป มือติดไหม รู้สึกสกปรกไงไม่รู้อ่ะเย่ได้เหรียญโทเค็นเลยเหรอ เรียกโทเค็นเลยครัชน่ารักมากครัช item ไหนว่าโทเค็นฉัน โทเค็นหายไปไหนละ อันนี้อ๋อนี่แม็กซิมิเลียนแอนเดอร์สัน000267154แล้วเหรียญฉันไปไหนแล้ว เหรียญฉันหายไปเลยอ่ะ ผมควรทำอะไรก่อนดีล่ะ เหรียญหยอดเหรียญก่อนแล้วกันนะ โอเคเครื่องเหรียญใส่โทร คุณได้ยาอ๋ออย่างงี้เองเหรอ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ก็คือระบบยาเป็นระบบที่เอาไว้แค่เพิ่มเลือดตัวเองเฉยๆใช่ไหม เจ๋ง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  ผมสังหรณ์ใจว่าทุกรหัสมันใช้ไม่ได้หมดเลยนั่นไงกูว่าแล้ว ชัดเลย กูว่าแล้ว เองก็บอกมาสิว่าใช้ไม่ได้สักรหัสหนึ่ง อะไรให้เรามั่วทำไมวะ กวนอ่ะ แล้วเองคิดรหัสพวกนั้นมาได้ไงอ่ะไม่มีเหตุผลเลยอ่ะ โอเค เอ้าไม่มีการไหนใช้ได้เลยเอากรรม เอาชีวิตฉัน ไหนต่อดีล่ะ ไหนแล้วเรามีอะไรบ้างมี ID card ของ Maximize สักอย่างหนึ่ง ไหนนะเรามีรหัสอะไรบ้างนะ item 267154กับ กับ 199608อ๋อนี่ไงรหัสของ199608รหัสเอ้าเมื่อกี้ก็ไม่มีเหรอวะ เมื่อกี้ไม่มีรหัสของไอ้จอนโจเหรอ เมื่อกี้ผมว่าผมกดรหัสล่าสุดแต่ว่ามันไม่ใช่รหัสนี้นะ <laughs> ซะงั้นน่ะผมเงือบไปแล้วเนี่ย ก็ว่าอยู่ว่ารหัสโจต้องเป็นรหัสโจแต่มันไม่มีรหัสโจให้เลือกตอนแรกนี่หว่า แต่ตันเลยโอเคช่างมัน นี่ห้องอะไรเนี่ยฮัลโหลมีอะไรใช้ได้บ้างหรือเปล่า What the เฮ้ย ฮะเธออีกแล้วเหรอ เธอเข้าไปได้ไงอ่ะใครวะขอดูหน้าเลยสิ เธอไม่กลัวฉันใช่ไหม ฉันก็หลงทางเหมือนกันนะ เข้าใจแล้วเธอเจอไอดีการ์ดสินะ อย่างนี้ก็ตาม บางอย่างแปลกๆนะที่นี่ เกิดขึ้นที่นี่อ่ะและฉันก็หาทางออกอยู่อ่ะ พวกเราเป็นผู้คนที่ มีชีวิตเหลืออยู่รอดที่นี่นะพวกเราต้อง อยู่ด้วยกันไว้นะโอเคปะ ได้ ID card ฮะ ID card ใครอีกวะ item from little girl ID card อีกอันหนึ่งที่สาวน้อยเจอ She know her way เธอรู้ทางแถวนี้เหรอ มาเจเลสแอนเดอร์สัน266342อีที่เป็นใครวะเนี่ย จะบอกว่าเป็นอีฟอะสวัสดีอีฟ what the โอ้เศษแก้วนึกว่าเสียงอะไร เออเดินตามด้วยเยด เยดเดินช้าไปป่ะตัวเธอ เปิดคอมนี่เปิดได้โอเค นี่คือห้องแลบหนึ่งสินะ อ๋อนี่ป่ะที่ต้องเช็คแต่ห้องแลบหนึ่งป่ะ โอเควันที่ 1สิงหาหรือ8 มกราคมช่างมันเถอะ yet unidentified มีสปีชีส์ใหม่ที่ระบุไม่ได้ของลาไอของโม ไม่เชิงลามันคือ เขาเรียกว่าอะไรนะเชื้อราถูกแล้วมันคือลาแหละ เติบโตขึ้นมาที่หัวมุมของห้องมั้ง มันถูกจัดการทันทีที่มันเกิดขึ้นมา วันที่3สิงหาน่าจะสิงหาคมนะครับ ลาเกิดขึ้นมาอีกแล้ว แล้วก็ถูกจัดการไป เห็นนะก่อนที่มันจะโตเป็นฟังใจ เห็นนะฟังใจฟังกัสไอ้นั่นอ่ะ มันคือลาบอกว่าผมว่ามันคือลาแต่ว่ามันคือ ลาแบบเชื้อรา เห็นนะฟังกัส มันคือเห็ดลาถูกแล้ว ก็คือก่อนที่มันจะโตเป็นลาขนาดใหญ่แล้วกันนะ แล้วก็ได้จัดการไปอีกครั้งหนึ่งวันที่6สิงหาคม ครั้งนี้มันจัดการล้มเหลวอ่ะมันโตเร็วเกินไป วันที่8สิงหาคม ลาเริ่ม ตอบสนองกับบางอย่างอ่ะทำให้เกิดภูมิแพ้ขึ้นมา วันที่9สิงหาคม Staff ทุกคนติดเชื้อ ทั้งหมดเลย อันนี้คือรายงานของ การวิเคราะห์ลาครับ แล้วก็โปรเจกต์โรเซล่าคืออะไร วันที่31กรกฎาคม มี specimen มีชิ้นเนื้อ ถูกส่งมาที่ installation in top condition เหรอ ถูกส่งมาแบบว่าลงทะเบียนมาอ่าฮะ experiment are being พวกเราก็เลยเตรียมตัวพิสูจน์มัน อันนี้ อ๋อ นี่คือก่อนที่จะมีลาขึ้นมาป่ะเพราะว่ามันเป็นเดือนกรกฎาใช่ไหม หลังจากที่ตรวจสอบแล้วก็ศึกษาที่แลบหนึ่ง วันที่2สิงหา การทดสอบเกิดความล่าช้าขึ้น ในการศึกษาเรื่องของลาในนี้นะ วันที่5สิงหาคมการทดสอบ ช้าลงเพราะมีลาเกิดขึ้นในสถานที่ ทำงาน วันที่7สิงหาคม ชิ้นเนื้อ พยายามที่จะหลบหนีเหรอ ก็เลยไปจับมันมา <laughs> ชิ้นเนื้อหลบหนีได้ด้วยวันที่8สิงหาคม ตามหัวข้อของเรื่องลาแล้ว ตอนนี้มี บางอย่างที่แปลกๆเติบโตขึ้นในสถานที่นี้ มันต้องอาจจะเกี่ยวข้องกับไอชิ้นเนื้อนั่นแน่ๆเลย วันที่9สิงหาคม ชิ้นเนื้อหนีไปจากห้องขังอีกแล้ว อย่างไรก็ตาม เริ่มมีบางสิ่งเกิดขึ้นกับสตาฟผิดปกติแล้ว อ่าฮะ อันนี้เป็นรายงานต่างๆมั้ง โรคนี้อาจจะไม่ ทำให้เกิดภูมิแพ้แต่ว่า ก็ทำให้เกิดอาการป่วยที่ สามารถแพร่เชื้อไปที่มนุษย์ได้ ด้วยความเร็วที่น่ากลัวมาก เชื้อรา แพร่กระจายเป็นวงกลม วงกลมเหรอ อ่าฮะ อันนี้อะไรเนี่ย What the hello เอ๊ะ อะไรเนี่ย มันคืออะไร มีกระจกบังนี้ด้วยอ่ะ What โอเค ช่างมันนะครับ อันนี้ไปต่อได้ปะ มีต้นไม้บังอยู่ตรงนี้ แล้วเราคนไปไหนต่อล่ะเราคนพาผู้หญิงคนนี้ไป โรลี่คนนี้ไปใช่ไหมทำไมต้องมีเจอเกมที่มีโรลี่อีกแล้ววะไม่เข้าใจอ่ะ What the ตกใจ เธอจะตามมาไหมเนี่ย เธอจะตามมาไหม ตามมาป่ะโรลี่จ๋า ฮัลโหลโรลี่ โรลี่โรลี่อ้าวค้าง อ้าว ว่าเดโรลี่ โรลี่ติดอยู่ที่ ในตู้แล้ว <laughs> โรลี่เกิดบั๊กขึ้นมานะครับก็ปล่อยโรลี่ไปอย่างที่เธอเป็นแล้วกัน <laughs> ไม่อาจจะช่วยอีกต่อไปเพราะเธอบั๊กแล้ว โอเคก็จะเอา ID card ที่สาวน้อยคนนี้ให้มาลองเปิดดูแล้วกันนะ ถ้าเกิดไม่เปิดดูไม่รู้ไปไหนต่อละ เอาไหมโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นอ่ะ use ID card ได้ปะ ไม่ได้เหรอวะ แล้วควรทำไงดีวะ เดินทางกลับทางเดิมแล้วกันนะ อ่ะคงต้องกลับทางเดิมจริงนะ จะเจอได้ข้างหน้ามันตรงนี้ไหม เออทะลุได้วะเอาไม่ได้ โอเคพักไป โอเคลงไปนะครับ แถวนี้มีอะไรเปล่าวะฝั่งนี้จะมีอะไรอีกปะ ข้างล่างเหยียบไปนะครับเหยียบไปถึงตายได้ ห้องนี้มันมีบางอย่างอยู่ข้างหลังใช่ไหม อ่าฮะ ปิดแล้วมีอะไรปะ ผมไม่ค่อยรู้ว่ามันปิดเปิดเพื่ออะไร <laughs> ขออภัยด้วยครับก็ขอผ่านไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวลองลงข้างล่างซิว่ามีอะไรหรือเปล่า ห้องนี้โอ้ยลืม <laughs> อีกแล้วครับท่าน กับทางเดินจะมีอะไรเปล่าวะ รู้สึกเกมนี้จะไม่มี walkthrough นะครับ <laughs> ผมต้องมั่วต่อไปเรื่อยๆว่าจะไปไหนต่อดี ฟันออกเลย <laughs> ไปดีไปกลับไม่ได้แล้วเว้ย แสดงว่าต้องมีทางไปต่ออยู่ทางหน้านี้สินะ เอาวะ สู้ต่อไป <laughs> เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับเกมนี้อาจจะมามึนๆอยู่ช่วงนี้ <laughs> จู่ๆก็บัฟพวกเรามาที่นี่ เพราะอะไรกันอ่ะ มันคืออะไร ไม่แน่ใจ แล้วควรทำอะไรต่อไปดีล่ะ โรลี่ก็ติดอยู่ในห้อง <laughs> ในตู้ล็อกเกอร์แล้วอ่ะ ก็มีของให้เก็บสิ แถวเนี้ยต้องมีอะไรทักอย่างหนึ่ง something อ่ะ something อ่ะ งั้นไปต่อไม่ได้นี่เงือบนะเนี่ย เรารู้แล้วว่ามีเชื้อรามันแพร่กระจายออกมาแต่ควรทำไงต่อไปล่ะ โรลี่ <laughs> ช่วยฉันหน่อยสิโรลี่ มันคือห้องเดียวกันใช่ไหมน่าจะใช่นะครับนั่นก็ไม่เกี่ยวละ ต้องมีของที่เรายังไม่ได้เก็บสิ ฮะ ฮะเดี๋ยวบอกนะมีเหรียญอีกหลายเหรียญอยู่ในนั้นอ่ะ เอ๊ะเราซื้อน้ำได้เพียบเลยใช่ไหมเนี่ย เป็นเกมที่ยังไม่สมบูรณ์จริงๆนะ โอเคช่างมันแล้วก็โดโดมาแล้วกันนะครับ หยอดเข้าไป ได้ยาหยอดเข้าไป ได้ยาขวด เจ๋งเจ๋งเจ๋ง จริงๆเราฟาร์มยาก็ได้นะแต่ช่างมันดีกว่า ไอ้ดีการ์ของเด็กผู้หญิงใช้ไม่ได้หรอวะ แล้วจะไปไงต่อวะ เกมนี้มันไม่มี walkthrough นะเฮ้ยเพราะไม่มีใครเล่นมาก่อนนะ item เดี๋ยวดูสิ ไม่ต้องใช้ใน bathroom key push object เหรอ ผลักอะไรได้อีกปะวะ เดี๋ยวเรากลับไปห้องเมื่อกี้ซิว่ามีอะไรผลักได้บ้างปะ เก้าอี้ ไม่ได้ ต้องมีของมี อะไรสักอย่างสิวะ โลลีทำไมต้องติดในตู้เสื้อผ้าเลยไม่ ตู้ล็อกเกอร์ได้ไม่เข้าใจเลย ได้ตาเถอะ งั้นคงจะเหลือแค่อย่างเดียวที่ผมยังไม่ได้ลองแล้วนะ เอาไหม <laughs> มาสู้กันมาสู้กันมาสู้กันตาย โอเคก็สำหรับ panacea ใน part นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับไว้คราวหน้าจะมาต่อถ้าเกิดมีวิธีไปต่อนะถ้าเกิดไม่มีวิธีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปต่อไง โอเคพบกันใหม่คราวหน้าโอเค see you next time ไปละบ๊ายบาย